สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทอมีสามดาวค่ะ วันนี้ทอมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่เรียน คุณแม่เรียนเพิ่นก็เดินทางมาแต่กรุงเทพค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกลับมาบ้านเพิ่นก็มานอนฝันค่ะท่านผู้ชม นอนฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่า ไปจับกบ มีหูกลมๆสองหูเฮี้ยงกัน จับขึ้นมาคุณแม่เรียนก็ว่าเป็นกบ แต่มีผู้หญิงใส่สิ้นผ้าถุง มายืนข้างๆแม่เรียนว่าบ่แม่นกบ เป็นเขียด แม่เรียนจับขึ้นมาตัวหนึ่ง แม่เรียนก็ว่าเป็นกบแท้ๆล่ะ แต่ว่าผู้หญิงข้างๆแม่เรียนว่าบ่แม่นกบ เป็นเขียด สิตีสิแปลเป็นเลขตัวใดก็ไปฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เรียนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ท่านผู้ชมเนาะแม่เรียนเพิ่นก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชมก็มาติดตาม
จ้ามาฮอดแล้ว
ครับมาติดตามแบบด่วนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไปฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเนาะคุณแม่เรียนฝันอยู่บ่ครับมานอนอยู่บ้านอยู่เฮือน
ฝันอยู่บ่เห็นบ่โทรบอกว่าให้มาเด้อว่ามื้อนี้มื้อคืนนี่ฝันอยู่ว่า
ครับครับครับ
แต่ว่าบ่ได้ฝันโตเลขได้ฝันว่าไปหากบฝันว่าออกมาหากบ
ครับ
หาไปบักโดนหนึ่งหาจนเมื่อยนั่นล่ะ
ครับ
เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่หันล่ะ
ครับ
ว่าโอ้ยเมื่อยแล้ว หากบก็บ่ได้บ่พ่อพ่อโตว่า
ครับ
ก็เลยสิย่างขึ้นมาก็ก้าวขากำลังสิขึ้นกันแท้
ครับ
บัดนี้ก็ย่างเบิ่งเคลียร์เบิ่งบ่หนีเบิ่งว่าก็เลยเคลียร์เบิ่งผัดไปพ่อกบไงสองไง
ครับ
ผัดว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นยืนอยู่ข้างๆเพิ่นว่าไว้เพิ่นว่าจั่งสิไงนี่มัน อันนี้ มันไง่ไม่ไหม้นั่นล่ะเพิ่นว่าจั่งสินี่นี่มันออกแล้วเพิ่นว่า
ครับ
นี่
ครับ
ไง่สองไง่ได้ไง่ม้นมึงกึ่งอยู่สองไง่
ครับ
อยู่เฮี้ยงกัน
อืม
บัดนี้เพิ่นวางสินี่นี่นี่เบิ่งไง่นี่เบิ่งเพิ่นวางสิไง่ตัวสองนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ตัวผัดไขออกเบิ่งอะนะแกออกเบิ่งผัดโอ้ยกบเพิ่นว่าบ่แม่นกบเขียดเพิ่นว่าเขียดมันของตัวใหญ่เพิ่นว่าตัวบักใหญ่หนึ่งเพิ่นวางสิ
<chuckles> โอ้ ครับครับ
ยกขึ้นจังสิเหลืองอุยหุย
ครับ
เขียดเขียดก็คือไล่กบมันล่ะเฮาก็ว่ากบแล้วเพิ่นว่าเขียดเขียดเพิ่นว่าผู้หนึงยืนอยู่เป็นนุ่งสิ้น
โอ้ ครับผู้หญิง
เพิ่นนุ่งผู้หญิงผู้หญิงนุ่งสิ้นเพิ่นวาจั่งสิเขียดเพิ่นว่าเพิ่นยืนเบิ่งโอ้ยเขียดตัวนี้ใหญ่แห้งเพิ่นว่าใหญ่กว่าหมู่เพิ่นว่า
ครับ
เฮาจมเฮาจับขึ้นมาจั่งสิโตเหลืองอุยหุยก็บ่ได้หักขาหักหยังได้หักจับเอา
ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นว่านี่ไงนี่ใหญ่เพิ่นว่าไงนี่บ่ใหญ่แต่ว่า แต่ว่าไงนี่ใหญ่ผัดโตน้อยเพิ่นว่าไงนี่ไงนี่อันนั้นน้อยผัดโตใหญ่เพิ่นว่า
ครับผม
เฮาผัดแนมเบิ่งไงสองไงน่ะม่นมึงกึ่งอยู่ทั้งสองอันเฮี้ยงกันอยู่จังซี่
ครับ
นี่เฮี้ยงกันโยงสิเขาจับขึ้น
ครับ
จับได้โต๊ะอันนี้นี่ล่ะ จับได้
อืม
ไง่หนึ่งนี่สองไง่เฮี้ยงกันม้วนมึงกึ่งอยู่
ครับ
เฮี้ยงกันอยู่ อันนั้นม้วนมึงกึ่งอยู่จับขึ้นมาโอ้ยเพิ่นว่าสิกบจะได้เขาใหญ่แท้เพิ่นว่า
ครับ
เขาก็ว่าใหญ่คักแล้วเกิดมาบ่เคยเห็นอันเขียดใหญ่ปานนี้น่ะเขียดตัวใหญ่ซ้ำกบ
อืม เขียดตัวใหญ่ส่ำกบ
เออ แม่เพิ่นว่ากบตัวใหญ่เขียด
ครับ ก็สิกบนั่นล่ะเนาะแม่เนาะหรือจั่งใด
เออเฮาเบิ่งเฮาก็ว่ากบมาแล้วเพิ่นว่าเขียดเพิ่นว่าผู้ยิ่งยืนอยู่เขียดเขียดเพิ่นว่า
ครับ ครับ โอ้ ครับแม่นผีนาบ่คุณแม่หรือเป็นไผล่ะรู้บ่
เขียด ก็บ่บ่บ่หรือสิแม่นเพิ่นหรือสิจังไดก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นยืนอยู่ข้างๆเพิ่นนุ่งสิ้นเด้
ครับ ครับครับครับ
นุ่งสิ้นสโลงพี่ เพียงขาเพิ่นพี่นุ่งลาม
ครับครับ
เพิ่นนุ่งสิ้นสโลงเพิ่นยืน้ยืนบอกอยู่
โอ ครับครับ
เอาขึ้นมาเบิ่งเพิ่นว่าจับเอาเพิ่นว่าเฮาก็จับขึ้นมาเขียดได้นั่นบ่แม่นกบเลยน่ะเพิ่นว่า
ครับ
ตัวใหญ่คักเพิ่นว่าเพิ่นท่วง้เฮานั่นน่ะ
โอ ครับครับครับ
เฮาก็บ่ปากเฮาก็พิจารณาเบิ่งเขียดนี่เขียดมันแม่นบ่ก็เขียดคือคือกบเฮาว่า
อืม ครับ
แต่ว่าตัวเหลืองอุยหุยได้
ครับ
เฮาก็ว่ากบมันแล้วแต่ว่าเพิ่นว่า อันเขียดเพิ่นว่า
ครับ
เขียดตัวใหญ่คักตัวนี้เพิ่นว่า
บาดนี้ครับแม่เรียนอันตัวเลขเป็นตัวไหนล่ะคุณแม่ยัง
บ่ฮู้แล้วเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขได้นี่เพิ่น
บ่
เออเพิ่นว่านั่นนั่นเบิ่งไงมันเตี้ยนั่นสองไงเพิ่นว่าเฮี้ยงกันอยู่เพิ่นว่าไงนี่เพิ่นไงใหญ่ผัดกบตัวน้อยเพิ่นว่าโอ้เขียดตัวน้อยไงนี่ไงไงไงน้อยผัดเขียดผัดเขียดตัวใหญ่เพิ่นว่า
อือ ครับ
บัดนี้ไงนี่ผัดมีมีมีเขียดไงนี่ผัดบ่มีแต่ว่าจับขึ้นมาแล้วมันผัดม่นมึงกึ่งอยู่สองสองอันนี้สองไงนั่น
โอ้ ครับครับ ครับครับ
ม่นคือเลขศูนย์นั่นล่ะ
ครับโอ
มาเฮาก็ว่าศูนย์ศูนย์คักๆแล้ว
้ อืม
ไข่แม่นตีเป็นเลข เป็นเลขสามโตวเฮาก็ว่าเฮาก็ว่าอันนั้นอีหยังล่ะ <coughs> เจ็ดบ่
จับเจ็ดเนาะ
เจ็ดอีหยังล่ะโอ้แปลบ่ถูกเด้อ
กบเก้า
จับขึ้นมาเพิ่นว่าเขียดเพิ่นบ่ว่ากบเด้เออเพิ่นบ่ว่ากบในความฝันน่ะผู้หญิงเพิ่นบ่ว่ากบบ่แม่นกบเพิ่นว่า แต่ว่าเก้านี่สิบ่มีเชื่อเลยว่าเก้าบ่มีเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าบ่แม่นกบแม่นเขียดเพิ่นว่า
อืม ครับ โอ้ครับ
แต่ว่าเฮาเบิ่งน่ะมันเป็นกบแล้วบัดนี้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่าบ่แม่นกบเพิ่นว่าเป็นเขียด แต่ว่าเก้านี่สิบ่มีตัดทิ่มไปเลย
เพราะว่าเขียด
ถ้าว่า เออ
ตัวไหนล่ะคุณแม่คันถ้าคุณแม่เรียนแปลไป
จับ จับขึ้นมาเฮาว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่คันบ่เจ็ดศูนย์ศูนย์นี่ก็ห้าศูนย์ศูนย์นี่ล่ะก็ตีเอาเจ็ดห้าศูนย์หรือว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์นี่
อืม ครับครับครับเจ็ดศูนย์ศูนย์
ถ้าว่าบ่พลาดเออต้องจับขึ้นนี่จับขึ้นมานี่
ครับมันสองไง
เออสองไงแต่ว่าต้นศูนย์ศูนย์นี่สิออกล่างกับบ่ฮู้
สองไงมันก็เลขสองอยู่แล้วได้คุณแม่
บ่ฮู้หรือสิตีเอาสอง
เจ็ดสองเนาะ
สองศูนย์ก็ได้สองศูนย์ศูนย์ก็ได้
โอ้ครับครับเอา
แต่ว่าเลขศูนย์นี่คือสิบ่พลาดเด้อนี่ เพราะว่ามันม่นมึงกึ่งมือแม่
ครับ ครับครับครับต้องให้ เอฟ ซี เพิ่นแปลนำเนาะคุณแม่เนาะ
เออให้เพิ่นแปลเอาแม่ก็แปลบ่ถูกแต่ว่าแม่ก็แปลได้แต่ว่าแต่ว่าศูนย์ศูนย์นี่คือสิบ่พลาดดอก
ครับครับศูนย์ศูนย์บ่ครับ
แม่น
โอ
คัน้บ่โตจับขึ้นมานี่คันบ่เป็นเจ็ดหนึ่งก็หรือสิจังใดก็บ่ฮู้ล่ะโตหนึ่งเนาะ
ครับ
เจ็ดหาหนึ่งก็ได้คันแปลนะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
จับโยกขึ้นมาอาจมันสิออกข้างบนก็ได้ตัวนี้มันสิออกข้างล่างก็ได้ศูนย์ศูนย์นี่
เจ็ดห้าหนึ่งบ่ ครับสามตัวตัวไหนก่อนครับแม่เรียน
สามตัวนี่ฮะว่าเจ็ดหาหนึ่งแท้ๆเพราะว่ากบเขียดตัวหนึ่งแหม
ครับ ครับโอเคตัวหนึ่ง
อยู่ในมือนี่หาหนึ่งเพราะว่าจับ จับขึ้นมาจกจกขึ้นมากับจกกับจับกันอยู่มันเจ็ดนี่แหละฮะว่า
ครับผมแม่
เจ็ดหาหนึ่งบ่พลาดคันคันออกข้างบนได้คันข้างล่างนี่ศูนย์ศูนย์นี่บ่พลาดเลย
ครับ
เพราะว่าเลขอันนี้ง่ายมันม่นมันกึ่งเฮี้ยงกันอยู่นี่
ครับ ครับเจ็ดศูนย์ศูนย์บ่กับห้าศูนย์ศูนย์เนาะ
เออ
ตัดเลนเจ็ดห้าหนึ่ง
คันสิเอาแต่ข้างบนกะเจ็ดหาหนึ่งเจ็ดหาหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
คันสิออกข้างบนคันข้างล่างนี่ก็สี่ศูนย์ศูนย์
ครับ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 
มีแค่นี้แหละแต่ว่าบ่ได้พันเลขนะ
ครับ
เพิ่นท่วงกะลักกะไหลได้เพิ่นวางสิเอ้ยเพิ่นวางสินี่ล่ะกบเพิ่นว่าใหญ่แห้งเพิ่นว่า
อืมครับครับ
โอ้เขียดใหญ่แห้งเพิ่นว่าบัดเฮาเบิ่งเพิ่นเป็นกบได้บัดนี้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่แม่นกบบ่แม่นกบเพิ่นว่าเขียดเขียดเพิ่นว่าแต่ว่ากบนี่เก้านี่สิตัดถิ่มไปเลยบ่เฮาว่าบ่มีเก้าบ่มีงวดนี่
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าสิเจ็ดสิมาเด้อ
เจ็ดสิมา
เจ็ดมาเต็มประตูอยู่แล้วจักสิหน้าสิหลังล่ะแต่ว่ามาแท้
ครับ ครับผมผีหน้ามาหาบ่ล่ะแม่เรียน
บ่บ่แต่ว่ายืนอยู่ผู้หญิงนั่นแต่ว่าสงสัยอยู่แนมแนมเบิ่งหน้าก็แนมเบิ่งแต่ว่าหัวบ่หยองดอกแต่ว่าคนหุ่นคล้ายๆกันนั่นล่ะ
ครับ โอ้
เมื่อคืนนี่พันนั่น
ผู้หญิงยืนใส่ซิ่น
ผู้หญิงผู้หญิงยืนใส่สินสโลงสโลงธรรมดาแต่เฮาล่ะแต่ว่าเพิ่นนุ่งลามพี่เพียงพี่
โอ้ ครับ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 โอ้
เพียงสนนอง เพิ่นก็ยืนบอกกะลักกะลายนั่นจกเอาจกเอาเพิ่นว่าเฮาก็จกเอาโอ้ย
จกกะเจ็ดเนาะ
เออเขียดตัวใหญ่แห้งเพิ่นว่าบัดเฮาเบิ่งมันเป็นกบบัดนี้
ครับ นี่ล่ะเครียดสิแปลเป็นเออครับครับครับผมครับ
บ่แม่นกบเพิ่นว่าแม่นเขียดเพิ่นว่า เจ็ดนี่มาแท้ล่ะบ่หน้ากะหลังนี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ็ดนี่งวดนี้นี่
ครับ ครับ
เจ็ดหาหนึ่งนี่ล่ะแต่ว่าตัวนี้ตัวศูนย์ศูนย์นี่อย่าถิ่มนี่ศูนย์ศูนย์อาจจะอยู่ข้างล่างเพราะมันอยู่ในขี้ดินแหม
ครับ
ม่นมึงกึ่งอยู่
ครับศูนย์ศูนย์เนาะ
เออแต่ว่าตัวนี้นี่ตัวจับขึ้นเทิงนี่เฮาย่านืมันออกเลขบนนะ
อ ม ครับอันละก็ฝันรอบๆก่อนๆนั่นแปดศูนย์ศูนย์บอกคุณแม่เรียน
แปดศูนย์ศูนย์กับอันนั้นกับแปดสองนั่นพันว่าเพิ่นขอกระปูกินนั่นเท่านั้นล่ะมีแค่นั้นล่ะเลขนั่น
โอ้ โอ้ ครับครับ
ก็ลองเบิ่งเด้อลูกหลานเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยขอให้ถือขอให้เข่าเด้อมาเฮือนมาซ่านล่ะ
ครับ ครับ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 คุณแม่
ให้ถือให้เจริญเจริญหาบ่พอได้ก็ให้ได้เด้อสาธุลูกหลานเอ้ยหาบ่พอห่างพอมีก็ให้มี
สาธุสาธุสาธุ ครับครับครับ แม่เรียนมีหยังอีกบ่ครับ
บ่มีแล้วลูกมีแค่นั้นล่ะฝันแค่นั้นล่ะ
ครับครับผมโอ้ขอบคุณแม่เรียนหลายๆเด้อครับที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆ เอฟ ซี กับเบาแอมเราทงเนาะครับเนาะ
ก็ให้ซื้อเบิ้งงวดนี่ว่าแม่มั่นใจอยู่
ครับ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 
มั่นใจอยู่งวดนี่แต่ว่าศูนย์ศูนย์นั่นก็ซื้อเบิ้งข้างล่าง
มั่นใจตัวใดแห้งที่สุด
ก็บ่มักพ่อเม็ดดอก
มั่นใจตัวใดแห้งที่สุดครับแม่เรียน
ก็ว่ากระปูสองโตนั่นก็ ขอกระปูสองโตนั่นก็มั่นใจอยู่ทีละ
กับปูแปดสองกันบ่ครับ
แปดสองกับอันนั้นกับเลขเจ็ด ห้าหนึ่งนี่
เจ็ดห้าหนึ่ง
เออเพิ่นว่าจับเอาจับเอาเพิ่นว่าจับกับอันนี้ จับขึ้นน่ะจับเขียดนั่น
ครับ ครับครับครับ
แต่ว่าบ่แม่นกบเพิ่นว่าเก้านี่ตัดถิ่มไปเลยงวดนี่บ่มีแท้
ครับ
แต่ว่ามีเจ็ด
ครับ
เจ็ดนี่มาแท้ล่ะ
ครับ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 
เจ็ดหาหนึ่งกับศูนย์ศูนย์นี่ข้างล่างข้างบนนี่เจ็ดหาหนึ่งข้างบน
ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้ว่าให้จับโยกขึ้นเพิ่นว่ายันแม่นข้างบนหน้าเจ็ด หาหนึ่ง
ครับขอบคุณแม่เรียนได้หลายครับที่ให้ตัวเลขดีๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะแม่เรียน
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ได้บ่ล่ะคุณแม่ใส่เบ็ด
โอ้ยบอบอ <coughs> มื้อวานมื้ออันมื้อของเช้านี่ถือกแน่อยู่มาฮอดมื้อวานนี่ยามมื้อ แลง
ครับ
ถือกแน่อยู่ถือก <coughs> ถือกสุโตอยู่ติล่ะถือกมาโตบ่ใหญ่เนาะ
ครับครับครับ
ปลา เล็กปลาน้อย ใส่เล่นเบิ่ง
ครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เรียน คุณแม่เรียนประกับฝันเมื่อคืนเพิ่นมาจากกรุงเทพ มานอนเมื่อคืนมานอนเฮือนกับฝัน ฝันว่าไปไฮ่ไปนา เห็นหู้เฮี้ยงกันมุ่งมาเกิ่งสองหู้ คุณแม่เรียนก็จับขึ้นมาหู้หนึ่ง คุณแม่เรียนก็ว่าเป็นกระปุก เป็นกบคักๆเป็นกบค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็สิมีผู้หญิง ยืนข้างๆแม่เรียนว่าบ่แม่นกบ บ่แม่นกบ เป็นเขียด คุณแม่เรียนก็เลยว่าเลขเก้าสิบ่มี คุณแม่เรียนก็ตีจับก็เจ็ด มือก็ห้า ตัวหนึ่งก็หนึ่งค่ะท่านผู้ชมเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง แล้วกับศูนย์ศูนย์คุณแม่เรียนว่าหู้สองหู้ศูนย์ศูนย์ ท่านผู้ชมจะตีเป็นเลขตัวใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เนาะค่ะ แล้วก็ ตอนคุณแม่เรียนอยู่กรุงเทพก็ฝันว่าเขาป่าเขาไปในป่า ผีหน้าเอาเงินให้แปดร้อยบาท มาใส่หนี้ ก่อนจะกลับก็ว่าอย่าลืมแปดศูนย์แปดศูนย์ แล้วแปดสองนี่ฝันว่า ไปไฮ่ไปหน้า ผีหน้ามาขอกระปูสองตัวคุณแม่เรียนกะตีเป็นแปดสองก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ